สวัสดีครับพี่หยองครับ
ครับ สวัสดีครับพบและท่านผู้ชมด้วยครับ สวัสดีครับ
ครับมาพบกับเราสองคนนะครับในรายการ Bull or Bear next week รายการที่จะมาวิเคราะห์แล้วก็พูดคุยกันถึงทิศทางแนวโน้มตลาดหุ้นไทยในสัปดาห์ถัดไปว่าจะออกมา Bull หรือว่า Bear นะครับก็ตามสไตล์ของเรานะครับสั้นๆง่ายๆกระชับกระชับได้ใจความครับ ซึ่งในส่วนของรายการของเราตรงนี้นะครับก็จะมีการอัปเดตกันนะครับเป็นประจำทุกวันอาทิตย์นะครับเวลา 9 โมงเช้านะครับผ่านทาง YouTube นะครับของ innovestx นะครับก็แฟนคลับของพี่หยองนะครับรวมถึงลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์อ๋องนะครับยังไงก็ฝากรบกวนนะครับช่วยกัน MLS นะครับเม้นไลค์แล้วก็แชร์ด้วยนะครับ เอาละครับพี่หยองครับมาคุยกันนะครับในส่วนของแนวโน้มตลาดนะครับในสัปดาห์ใหม่ที่จะถึงนี้นะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เนี่ยก็เซ็ตเองก็ติดเครื่องนะพี่นะก็ตลาดเองก็ยังมีการปรับตัวกันขึ้นมาได้ต่อเนื่องนะครับก็ index นะครับดัชนีก็ขึ้นมาจากตอนช่วงของต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแถวแถวสักบริเวณ 1425นะฮะมันก็ขึ้นมาค่อนข้างจะ เยอะเลยทีเดียวนะครับก็ผ่าน 1450 ไปได้แล้วเรียบร้อยนะครับก็ต้องดูว่า จะไปได้ต่อกันถึงขนาดไหนนะครับส่วนประเด็นนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ แน่นอนว่าคงเป็นเรื่องของการประชุมเฟดนะพี่นะที่ก็ออกมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นไปตามตลาดคาด นะครับก็ถือว่าเป็นไปตามตลาดคาดนะครับแต่ก็
อืมอืม
ต้องถือว่าเฟดเองก็นะพี่นะก็ใจกล้านะพี่นะก็หัว
อืมอืม
คัดลดดอกเบี้ยทีเดียวเดี๋ยวโอ้โห 0.5% เลยนะครับก็
ครับ
ใช้ยาค่อนข้างจะแรงนะครับแล้วก็เห็นว่า ประธานเฟดเองก็ดูจะมั่นอกมั่นใจนะพี่นะบอกว่าไม่เห็นสัญญาณนะครับ เรื่องของการความเสี่ยงนะที่จะเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับ อย่างมีนัยสำคัญนะฮะ ก็ดูแล้วก็เลยทำให้นะครับก็ เฟดเองก็เรียกว่าไม่ยอมที่จะ behind the curve นะครับตลาดเองมองว่าต้องลงดอกเบี้ยนะครับ
อืมอืม
0.5 ก็ จัดให้นะตามคำขอนะครับก็ ลดดอกเบี้ยไป 0.5% นะครับผมก็เดี๋ยวเรื่องของเฟดเองก็ผ่านพ้นกันไปนะครับแล้วก็สัปดาห์ใหม่นี้ก็ เดี๋ยวคงจะมีเป็นประเด็นติดตามกันก็น่าจะโฟกัสกันที่ในส่วนของประเด็นในประเทศก็คือจะมีเรื่องของการประชุมครม.นะครับก็เห็นได้ข่าวไว้ว่าอาจจะมีเรื่องของการพิจารณาเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาเพิ่มเติมนะครับเรื่องของการท่องเที่ยวต่างๆนี่ก็อาจจะมีมาตรการเพิ่มเติมตรงนี้ด้วยเดี๋ยวเราก็น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะครับก็เลยภาพรวมๆนะครับเราอยากถามพี่อ๋องนะครับว่าสัปดาห์ใหม่ที่จะถึงตรงนี้นะครับก็ มองแล้วตลาดเองนะครับยังมีปัจจัยที่จะขับเคลื่อนนะครับยังกระตุ้นนะครับทางด้านของตัว Index เองเนี่ยให้ยังขึ้นต่อไปได้หรือเปล่าครับพี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับขึ้นมาค่อนข้างดีนะครับสัปดาห์ใหม่นี้จะยัง
อืมอืม
สามารถที่จะรักษาโมเมนตัมขึ้นต่อได้หรือเปล่านะครับหรือพี่หยองมองว่าขึ้นมาตอนนี้เองเนี่ย
ครับ
upside เองเนี่ยโหเหลือค่อนข้างจะน้อยแล้วนะครับอาจจะต้องพักตัวลงมาบ้างแหละนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาขึ้นอาจจะพักสลับย่อลงมาบ้างสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ
อืมอืม อืม
รวบรวมกำลังแล้วก็ขึ้นไปได้ต่อมาอีกรอบหนึ่งนะครับอยากถามพี่หยองนะครับมองสัปดาห์หน้ามองตลาดมอง bull หรือว่ามอง bear ครับพี่
ก็ภาพรวมยังเป็น bull อยู่นะ ภาพรวมอะ bull อยู่นะครับ
ครับ อืม ภาพรวมครับ
เพราะว่ามันยัง
ครับ
เป็นแบบ 1,500 พี่ว่าได้เห็น
อืม
แต่ว่าระยะสั้นอาจจะแบบเป็นแบบชะลอตัวนะครับเป็น bear อะมันจะควรจะ bull หรือ
อืม
bear พบ ภาพระยะกลาง
อืม
bull
ครับ
ระยะสั้น bear นะครับแต่ว่าเรา
<chuckles>
มองอ่อนตัวเป็นโอกาสในการซื้อไง
เออ อืมอืม
เราไม่ได้ให้ลดพอร์ตไง มองลงเป็นโอกาสซื้อก็ต้องเป็น
ครับ
bull อะถูกปะ
อืมอืมใช่ครับ
คือแบบ ส่งสัญญาณเป็นแบบตลาดที่แบบมันยังขึ้นอยู่อาจจะมีการย่อสลับ
อืม
ระหว่างทางบ้างอย่างเงี้ยแต่เป็นโอกาสในการซื้อนะเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยต้องแบบเป็น
อืม
bull นะครับเพราะตลาดก็ยังแบบ
อืม
เทรนด์ก็ยังดีอยู่อะแล้วก็
อืม
เรื่องของอะไร วงจรการลดดอกเบี้ยก็เริ่มละถูกปะ
อืม
ก็คือแบบเฟดก็
ครับ
อย่างที่ผมบอกนะครับก็ลดทีเดียว
อืม
0.5% เลยนะครับกลัวมันจะเป็นแบบ
อืม
ไม่ทันการเพราะว่าตลาดแรงงานแบบอาจจะแบบคือต้องช่วยอันเนี้ยมันเริ่มเห็นชะลอตัวแล้ว
อืม
นะครับ
อืม
ก็
ครับ
ทำให้บ้านเราเนี่ยก็ มีโอกาสจะลดเหมือนกันนะ แต่ไม่รู้ว่าเดือนตุลาหรือเปล่านะครับ
อืม ครับอืม
หรือว่า ไม่รู้ท่านผู้ว่าแบงค์ชาติจะว่ายังไงเนาะนะครับจะยอม
<chuckles>
<laughs> จะยอมลดหรือเปล่านะฮะ
เออนั่นดิพี่
นะครับเพราะว่า ก็โอ้โห กระแสก็มาเป็นระยะระยะเนาะอันนี้ยิ่งเฟดเขาลดแล้วไง
อืมครับ
เฟดเขาลดต้อง 0.5
อาครับพี่ เออนั่นดิครับ
ถ้าเราจะไม่ลดเลยโอ้โหมันก็ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้อะแล้วแต่คณะกรรมการเขาจะโหวตกันเนาะนะครับ
<chuckles> <chuckles> ครับ อืม
แต่ก็ถ้าเรามองอ่ะ ก็ ในสิ้นปีนี้น่าจะได้เห็นแบบลดสัก 0.25 นะครับ
อืมครับๆ
นะฮะก็
<chuckles> อืม นะ
ไม่รู้จะเป็น behind the curve ป่ะวะพบ ตอนว่า
<laughs>
<laughs> เนี่ยมันต้องรีบลด <laughs> ต้องรีบลด
<chuckles>
ทีเดียว 0.5 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เออครับพี่
นะ
คืออาจจะอาจผมว่าอาจจะน็อกรอบเลยนะพี่นะอาจจะน็อกรอบเลยครับผมว่าบางทีแบบ อื่นๆเนี่ยนะครับธนาคารกลางอื่นๆเนี่ยเขาอาจจะลดแบบโอ้โฮลดมโหฬาร
เออ
<chuckles> เรา
เออๆครับ
ค่อยๆกระดึ๊บกระดึ๊บกระดึ๊บไปอาจจะโดนน็อกรอบไปก็ได้นะพี่
เออๆ นะ นะครับก็
เออ ครับ
เนี่ยมันก็เป็นปัจจัยบวกข้างหน้านะว่าแบบเฮ้ย ดอกเบี้ยเริ่มลดต้นทุนทางการเงินของบริษัทจดทะเบียนต่างๆมันก็ลดลงถูกป่ะหรือแบบ ตัวเวลของคนเราอ่ะมันก็อาจจะเพิ่มขึ้นเพราะว่าหนี้
อืม
มันแบบดอกเบี้ยที่มันแบบ มันสูงอ่ะมันเริ่มลดลงอย่างเงี้ยนะครับภาระทางการเงินต้นทุนทางเงินมันก็แบบ ลดลงช่วยได้บ้างอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะเป็นแบบ การบริโภคก็อาจจะแบบ ดูโฟขึ้นอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีแบบมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเข้ามาด้วยนะครับ
อืม ครับ
ก็ บวกกับตัวของ เม็ดเงินนะครับจากกองทุนวายุภักษ์นะครับ
อืม
หรือว่าช่วงปลายปีก็เป็นตัวของ ไทย ESG นะครับ มันก็ทำให้ดูแล้วตลาดบ้านเราก็ยังน่าสนใจอยู่นะครับ
อืม
ก็เลยมองว่า ยังขึ้นได้อยู่เลยนะครับแต่ว่า ช่วงสั้นเนี่ยนะครับอาจจะมีชะลอเป็นโอกาสในการซื้อแล้วกันนะครับ เหตุผลทำไมนะครับก็มันเหมือนมันชนแนวต้านสำคัญเหมือนกันนะ ต้องบอกเลยนะ คืออันนี้เป็น weekly chart ก่อนนะ พี่ตีฟิโบเนี่ยนะครับจากรอบที่มันลงมา เนี่ยมันมีเนี่ยตอนนี้จะเห็นว่ามันขึ้นมาเจอแบบ แนว 61.8 พอดีนะ146 ตึ๊ดๆอ่ะ
อืม อืม
1460 1462เงี้ยแข็งนะแนวเนี้ย
อืมครับ
แข็งนะแนวเนี้ยนะครับ ก็อาจจะมีย่อนะครับอาจจะมีย่อแล้วก็ ถ้าเป็นตัวของ เวฟนะครับ ก็เหมือนกับว่า ในชุด ที่ สักชุดหนึ่งอะนะครับมันครบ5คลื่น เดี๋ยวลองนับให้ดูแล้วกันนะครับอันนี้คือ รอบตั้งแต่ที่แบบ ปรับตัวขึ้นมานะ มันก็จะเป็นแบบเริ่มต้นนับคลื่นตรงนี้นะครับ เริ่มต้นนับคลื่นนะครับ ตรงนี้ขึ้น0แล้วก็1 1ตรงนี้ นะครับ หลังจากนั้นเป็น2อันนี้1อันนี้2แล้วก็3เนี่ยน่าจะทั้งก้อนเลยนะคืออันนี้เป็น มันน่าจะเป็นแค่1ของ3ตรงนี้ไม่ใช่3นะเป็นแค่1ของ3เองนะ
อืม
แล้วก็2ของ3เนี่ยที่บอกที่ว่าครบอ่ะมันคือ3ของ3ที่ครบ
อืม
เนี่ย3ของ3ที่ครบเนี่ย ก็จะพักมาเป็น4ของ3ก่อน แล้วก็ขึ้นเป็น5ของ3อีกทีนึง มันก็เลยแบบเหมือนกับว่าย่อสลับแต่ภาพรวมอ่ะ
อืม
ก็ยังขึ้นได้อยู่ไงเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ4ของ3แล้วก็
อืม
พอพักเสร็จก็จะขึ้นไปเป็น3ก่อน นะครับ
อืมครับ
เป็น3นะ อันนี้แบบ จะเป็นแบบช่วงขึ้นที่จะ เป็น direction ที่มันจะขึ้นนะตามนี้เลยพอ3เสร็จก็จะ4ก่อนอีกทีนึง
อืม
นะครับ แล้วก็ถึงจะเป็น5เห็นไหมในภาพรวมมันก็เลยแบบยังดีอยู่ไง
อืม
เนี่ย ไอ้5ประมาณ 1,500ตรงเนี้ยน่าจะประมาณ 1,500 นะครับเนี่ยเห็นไหม สังเกตดูก่อนตรงนี้นะครับตรงนี้ ขึ้น3ลงมัน ข้างในก็มีเนี่ยจะครบ5ขึ้นย่อยแล้วเห็นไหม1 2 3 4และใน5ก็เหมือนเป็นแบบประมาณแบบ1ตรงนี้2เนี่ย 3 4 5นิดนึง
อืม อืม
ก็มันก็จะติดแถวประมาณเนี้ย1460 1470นะ กรอบบนสำหรับสัปดาห์หน้านะที่ พี่ว่าอาจจะติดก่อนแล้วก็สลับมาพัก เป็นสีย่อย <coughs> นะครับเป็นสีย่อย เนี่ย ก็จะมีโซน มี1ประมาณ14 1434 1418ที่เป็นโซนแบบขึ้นสีนะครับ เนี่ยอาจจะประมาณดูประมาณ1434ก่อนละกันนะครับ
อืม
1434ก่อนหน้านั้นมันจะมีประมาณ1440นะครับ1440 1434นะครับ ก็จะพักก่อนแล้วถึงจะขึ้นต่อ ก็เลยมองว่าภาพรวมไปต่อนะ เพราะนั้นย่อตัวลงมันก็เป็นโอกาสในการซื้อนะครับก็เลย ส่งสัญญาณเป็นบูอยู่แม้ว่ามันจะย่อก็ตามแต่ให้เป็นโอกาสในการซื้อนะครับ อันนี้คือ ตัวของภาพเซตนะครับของภาพเซต
อืม
ตัวถ่วงเนี่ย ก็ อาจจะเป็นแบงค์นะ ที่แบบโดนแบบเริ่มเผชิญแรงขายอย่างเงี้ยอาจจะกังวลเรื่องนิมนะครับที่มันจะเป็นภาพของการปรับลง
อืม
ตามทิศทางดอกเบี้ย ก็อาจจะเป็นตัวแบบที่แบบมีแรงขายเข้ามานะครับเนี่ยมันก็เป็นภาพแบบการเริ่มชะลอตัวลงมาละนะครับทั้งหมดเลย BBL K-Bank อย่างเงี้ยนะครับ KTB อย่างเงี้ยนะครับก็จะพักตัวก่อน นะฮะ ก็น่าจะเป็นตัวกดตัวดัชนีนะครับให้ ลักษณะของการย่อตัวลงอย่างตัว BBL อย่างเงี้ยนะครับก็จะมีโซน เนี่ยมีกรอบล่างประมาณ100 150 150 151ที่เป็นแนวรับนะครับ แต่ภาพรวมก็ยังไปต่อนะแต่มันจะเป็นภาพของการพักตัวก่อนนะครับมากกว่านั้นคือประมาณ 148.5 แต่น่าจะเห็นสักประมาณ150 151นะครับอย่าตั้งรับต่ำไปละกันบางทีเดี๋ยวไม่ได้ของนะครับเพราะตลาดมันแบบยังทิศทางดีอยู่นะครับ อย่าง KBank อย่างเงี้ยนะครับก็ KBank เนี่ยเราก็ตี รอบตรงนี้นะครับ ก็จะมีสักประมาณ100เท่ากันเลยนะ151นะครับ
อืม
151ตัว KBank นะครับ151ที่จะย่อตัวลงมานะครับ แล้วก็ตัวของ KTB นะครับ KTB ก็ เป็นภาพน่าจะคล้ายๆกันนะครับก็คือเป็นภาพของการ ย่อตัวลงมานะครับ เนี่ยนะฮะสโตนมันก็ตัดลงมาละในส่วนของตัว ภาพของกลุ่มแบงก์นะครับ KTB ก็อาจจะมีสักประมาณโซนแถวๆแบบ20 บาทอย่างเงี้ย
อืม
20 บาทถึงประมาณเส้นเหลือง 19.2 แต่ว่าดูสักประมาณ20 บาทก่อนละกันหรือ19 ปลายๆอ่ะ ถ้าจะซื้อก็รอหน่อยละกัน แล้วน่าจะเป็นกลุ่มแบงก์อ่ะที่ดูแล้วน่าจะเป็นตัวที่แบบถ่วงตลาดนะครับให้แบบมันเกิดภาพของการแบบพักตัวหรือว่าตัวแบบ หุ้น Big Cap อื่นๆเนี่ยมันก็ขึ้นมาแบบจน upside มันไม่ค่อยมีแล้วไง ก็เลยมองอาจจะมีการพักย่อตัวนะครับ มาดูในส่วนของตัวดอลลาร์นะครับ ตัวของดอลลาร์เนี่ยก็ อาจจะมีโอกาสนะสลับเป็นภาพของการกลับมา เป็นภาพของการ แข็งค่านะครับมันแบบมีโอกาสเป็นแบบการเคลื่อนไหวในกรอบ sideway ตรงนี้ก่อนนะถ้าดูตรงนี้ นะครับ มีโอกาส sideway ตรงนี้ก่อน ก็อาจจะแข็งมาประมาณหาด้านบนนะประมาณ100 ใกล้ๆ102นะ พี่ว่ายังได้อยู่แต่ภาพรวมยังอ่อนต่อนะแต่ว่าสั้นๆนะ อาจจะ rebound มาหาประมาณใกล้ๆ102เป็นแบบ sideway ก่อนเหมือนเป็นประมาณขึ้น4อ่ะแล้วก็ลงทีเป็น5นะครับ ภาพรวมข้างหน้ายังมีโอกาสหลุด100จุดอยู่นะครับแต่ระยะสั้นเนี่ยอาจจะแข็ง หาประมาณสัก 101.8 102อย่างเงี้ยนะครับ กรอบล่างก็จะมีที่ประมาณแถว100.2 100.5 นะครับน่าจะเป็นแนวรับได้อยู่นะครับ ตัวของตัวค่าเงินบาทนะครับ ก็ 33เนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวรับเหมือนกันนะ โซนประมาณแถว33บาทเนี่ยนะครับ ก็ อาจจะสลับมาอ่อนค่าบ้างนะครับแต่ติดก็ประมาณสัก 33.5 อย่างเงี้ย นะครับ 33.5 เป็นแถวประมาณโซนกรอบบน เนี่ยตรงเนี้ยนะครับอาจจะสลับมาอ่อนค่าหาประมาณ 33.4 33.5 เพราะว่า33บาทเนี่ยเหมือนมันก็เป็นแนวรับที่แข็งกันมันไม่ยอมง่ายอาจจะมีสลับ แบบอ่อนขึ้นมาก่อน นะครับ ก็อาจจะชะลอให้ต่างชาติเนี่ยอาจจะชะลอโฟไหลเข้ามาคล้ายๆแบบ ช่วงที่มันชะลอตัวในสัปดาห์ก่อนอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ภาพจะคล้ายกันแต่ว่าภาพรวมยังขึ้นอยู่นะหรือว่าไอ้ตัวบาทยังแข็งค่าได้ต่อ นะครับเป้ามองประมาณ 32.5 พี่ว่ามีโอกาส แต่ระยะสั้นเนี่ยอาจ จะสลับอ่อนบ้างนะครับ เนี่ยตรงเนี้ย 32.6 32.5 หรือประมาณตรงเนี้ย32 บาท ด้วยซ้ำไป ในภาพระยะกลางข้างหน้านะ อันนี้คือตัวของเงินบาทนะครับตัวทองคำ เนี่ยก็ น่าจะยังแกว่งในกรอบอยู่นะเพราะว่าดอลลาร์ มันจะแข็งไง นะครับดอลลาร์เนี่ยมันจะแข็ง ก็เลยติดประมาณแถวโซนตรงเนี้ย 2,600 พี่ว่ายังติดอยู่แล้วก็เหมือนชุดเนี้ย อาจจะเป็นแบบ ถ้านับตรงเนี้ยนะ1 2 3 4เนี่ยมันเป็น5ไง มันเป็น5นะครับอาจจะแบบ สลับพักตรงนี้ก่อนนะ คือ ทองเนี่ยก็พักตัวเหมือนกัน อาจจะติด 2,600 ก่อน แล้วก็ย้อนลงมา ใหม่นะครับ ประมาณ2580 2560นะที่เป็นกรอบล่างนะครับเพราะน้ำทองเนี่ย อาจจะเป็นภาพของการแกว่งในกรอบไปก่อน นะครับเพราะว่าที่ขึ้นมันครบ5คลื่นละติดแถวประมาณ 2,600 ต้องสะสมพลังใหม่แต่ภาพรวมยังมองขึ้นต่อนะ นะครับ ภาพรวมยังมองขึ้นต่อเพราะนั้นเหมือนสัปดาห์หน้ามันอาจจะมีแบบภาพกลับข้างกันบ้างนะครับคืออะไรเซ็ตย่อตัว
อืม
บาท อ่อนดอลลาร์แข็งทอง
อืม
พักอ่อนด้านข้างอย่างเงี้ยนะครับแต่ภาพรวมมันยังเป็นเทรนที่แบบ
อืม
เซ็ตยังขึ้นต่อทองยังปรับตัวขึ้นดอลลาร์ยังอ่อนต่อบาทยังแข็งได้ต่อภาพรวมนะแต่สัปดาห์หน้าอาจจะสลับ ระยะสั้นบ้างลดความร้อนแรงนะครับ อันนี้ก็คือ ตัวของ สินทรัพย์ต่างๆน้ำมันนะครับตัวทิศทางราคาน้ำมันเนี่ยก็ ก็ฟื้นสลับขึ้นมานะครับ ฟื้นสลับขึ้นมา แต่ก็ดูแล้วมันก็ยังจำกัดอยู่นะอาจจะตีแบบเป็นเส้นแบบ เนี่ย downtrend line ก็ได้ครับเนี่ยก็ติดตรงเนี้ยแถวประมาณโซน73เหรียญอย่างเงี้ยนะครับเป็นกรอบบนที่ยังจำกัดอยู่นะครับ72 73อย่างเงี้ยพี่ว่าอาจจะยังแบบเป็นแค่ rebound นะครับเป็นแค่ rebound ยังไม่เปลี่ยนเทรน แล้วก็ตัวกรอบล่างนะครับ ก็มีแถวประมาณ68นะครับแล้วก็ประมาณ65เหรียญตามลำดับ ก็ยังฟื้นจำกัดอยู่ในส่วนของตัวราคาน้ำมันนะครับอันนี้ก็คือตัวภาพของ สินทรัพย์ต่างๆครับ
ครับผมนะครับนะฮะก็ ในส่วนของตัวเซตนะครับพี่หยองนะก็ยังมองภาพรวมนะพี่หยองก็ ยังเน้นอยู่นะครับว่าภาพรวมระยะกลางถึงระยะยาวเนี่ยนะครับเซ็ตก็ยังมีแนวโน้มที่ดีอยู่ก็คือยัง สามารถที่จะปรับตัวกันขึ้นได้ต่อนะครับเพียงแต่ว่าในช่วงสั้นเองเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการพักตัวกันบ้างนะครับลดความร้อนแรงกันบ้างนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงคือเซ็ตเองก็เรียกได้ว่าขึ้นมา ถึงบริเวณแนวต้านสำคัญแล้วด้วยนะครับซึ่งพี่หยอกให้กรอบบนนะครับในสัปดาห์หน้าเอาไว้ก็คือที่แถวสัก1460แล้วก็1470ตรงนี้นะครับแล้วก็ส่วนกรอบล่างนะฮะก็จะมีอยู่ที่แถวสักบริเวณ1440เป็นแนวแรกก่อนนะครับแล้วก็ถัดออกมาก็คืออยู่ที่1434นะครับผมแต่ว่าก็พี่หยองก็ยังคงเน้นย้ำนะครับว่าย่อตัวนะครับเป็นโอกาสนะครับเป็นจังหวะในการเข้าซื้อนะครับเพราะว่าภาพรวมเองเนี่ยเซ็ตก็ยังมีแนวโน้มที่จะขึ้นไปได้ต่อนะครับผมส่วนทางด้านของ สินทรัพย์อื่นๆนะครับอย่างตัวทองคำทางด้านของตัว ดอลลาร์ก่อนนะครับก็คือแนวโน้มนะครับก็ เป็นการแกว่ง sideways ในระยะสั้นตรงนี้นะครับอาจจะมีการสลับมาแข็งค่ากัน ช่วงสั้นๆนะครับแต่ว่าแนวโน้มโดยรวมเองนะครับก็ยังมีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงมาได้ต่อนะครับแต่ช่วงสั้นดอลลาร์เองอาจจะกลับมาแข็งค่าได้นะครับแล้วก็ทำให้เงินบาทที่ตรงข้ามกันนะครับก็อาจจะมีการสลับกลับมาอ่อนค่ากันได้นะครับแล้วก็ทองคำนะทองคำเองช่วงก่อนหน้าก็ขึ้นมาแรงนะครับก็น่าจะเป็นการพักตัวกันนะครับอาจจะเป็นการแกว่งตัวอยู่ในกรอบนะครับแล้วก็ทองอัตราของตัวน้ำมันนะครับก็อาจจะมีการฟื้นตัวสลับกันขึ้นมาบ้างแต่ว่าการฟื้นตัวเองก็ยังมีกรอบจำกัดนะครับซึ่งพี่หยองก็บอกนะครับว่าสัปดาห์ใหม่ที่ถึงเนี่ยภาพโดยรวมนะครับอาจจะเป็นการกลับข้างกันนะครับก็คือ เซตกับตัวทองคำนะครับที่พี่หยองก็เน้นมาตลอดนะครับว่ายังเป็นสินทรัพย์ที่ยังดีอยู่ยังขึ้นได้ต่อนะครับอาจจะมีลักษณะของการสลับย่อตัวลงมาในช่วงสั้นนะครับผมยังไงก็ลอง หานะครับลองปรับกลยุทธ์กันดูนะครับแล้วก็ถ้าใครยังไม่มีหุ้นเนี่ยก็อาจจะใช้จังหวะการย่อตัวลงมาเนี่ยครับอาจเป็นจังหวะในการเข้าซื้อได้นั่นเองนะครับผม เอาละครับพี่หยองครับถ้าอย่างนั้นนะครับในส่วนของหุ้นเด่นหุ้นเด็ดประจำสัปดาห์นะครับ3หุ้นนะที่พี่หยองจะมาแนะนำกันนะครับมีตัวไหนกันบ้างนะครับแล้วก็ทางด้านของ performance นะครับของ3หุ้นแนะนำนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกันบ้างครับพี่หยองครับ
ครับ ก็เป็นบวกนะครับโดยเฉพาะตัว2ตัวนี้นะครับตัว CBG กับ ในส่วนของ LH Hotel นะครับที่ปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีนะครับ
ครับ
CPO ก็เป็นภาพของการพักตัวนะครับ ก็ปรับลงเล็กน้อยนะฮะแต่โดยรวมก็ เป็นบวกนะครับประมาณ 3% สำหรับในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
อืม
มาสัปดาห์นี้ ก็หาตัวที่มันยังไม่ค่อยขึ้นนะครับหรือเป็นแบบไซส์กลางมาหน่อย
อืม
นะครับก็จะมีฮาน่านะครับ
อืม ครับ
ความจริงก็ทั้งฮาน่า KCE อ่ะ อาจ
อืม
จะแบบน่าสนใจเพราะว่าเดลต้ามันขึ้นมาเยอะละนะครับแล้วก็กลุ่มเทคก็เริ่มแบบกลับตัวขึ้นดอกเบี้ยลงอย่างเงี้ยนะครับก็น่าจะได้ sentiment เชิงบวกนะครับก็เลือกฮาน่าขึ้นมานะครับเป็นตัวแนะนำในสัปดาห์หน้าแล้วก็ เดินเรือก็ลองดู RCL นะครับอันนี้ก็เริ่มฟื้นเหมือนกันจากที่แบบปรับตัวลงมาเยอะแล้วยังไม่ค่อยขึ้นนะครับ ส่วนพวก REIT prop fund อย่างเงี้ยก็ยังน่าจะยังเป็นภาพของการ ปรับตัวขึ้นได้อยู่ก็เลือกตัว LH Hotel ต่อนะครับเป็น สัปดาห์ที่2นะครับเพราะภาพมันเป็นภาพของการไต่ระดับปรับตัวขึ้นได้อยู่ ก็มาดูตัว ของ HANA กันนะครับในภาพของ ราคาเนี่ยก็ที่แบบปรับตัวลงมาเยอะนะครับ ตัวของ ภาพเนี่ยมันจะเป็นแบบลักษณะของแบบเป็นประมาณแบบไซด์เวย์นะครับลงมากรอบล่างแล้วก็มีโอกาสจะปรับตัวขึ้นหากรอบบนอย่างเงี้ย นะครับก็น่าจะฟื้นตัวขึ้นจะต่อมีเป้าก็คือแกปตรงนี้ที่เปิดไว้ประมาณสัก45แล้วก็แถวประมาณแบบ โซนไฮเดิม48ถึงประมาณ50บาท นะครับ รับก็ จะเป็นแบบแถวสักประมาณเนี่ย40 41ได้แล้วก็ จุดคัดนะครับ 39.5 ไม่ควรต่ำกว่าเนี่ยเป็นแกปตรงนี้ที่เปิดไว้นะครับ ถ้าจะขึ้นต่อไม่ควรลงมาปิดแกปนะครับเพราะมันควรจะเป็นในส่วนของตัว breakaway gap นะครับที่แบบ ปรับตัวขึ้นได้ต่อ ก็ลองดูนะครับตัวที่2เนี่ยก็จะเป็น ตัวของ RCL นะครับ ในกลุ่มเดินเรือที่ก็เริ่มเห็นตัวราคาเนี่ยเป็นทิศทางที่แบบเป็นภาพของการปรับตัวขึ้นมานะครับ ตัว RCL นะครับก็จะมีนะครับคือแท่งราคาเนี่ยก็ยืนเหนือ เส้นค่าเฉลี่ยได้นะครับ ได้หมดละ MACD ก็ขึ้นมาในแดนบวก นะฮะสโตก็ทิศทางยังดีอยู่นะครับมีอัตราเร่งก็น่าจะเป็นภาพของการ ปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับตัวแนวต้านเนี่ย ก็จะมี ตัดตรงนี้นะครับระดับ 50% อยู่ที่บริเวณแถว26 บาทนะครับรับก็แถวประมาณโซน24 บาทได้นะครับ แล้วก็ จุดคัดตีเส้นเป็นเส้น up trend line อย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ slope เนี่ยมันอยู่ประมาณสัก23 บาทนะครับถ้าต่ำกว่าใช้เป็น จุด cut loss นะครับแล้วก็ ในส่วนของตัว LH Hotel นะครับ LH Hotel เนี่ยก็ภาพแต่ระดับปรับตัวขึ้นได้อยู่นะครับ ก็จะมีตัวของ แนวรับเส้นค่าเฉลี่ยนะครับประมาณแถวโซน 13.5 นะครับ 13.5 แล้วก็ตัวของ ด้านแนวถัดไปนะครับก็จะมีที่บริเวณเนี่ยตาม Fibo Channel นะครับมีที่ประมาณแถว14 14 14 4 แล้วก็ประมาณ15 2 ตามลำดับ นะครับ ก็จะเป็น3ตัวนะครับที่แนะนำส่วนจุดคัดตัวนี้ก็ดูตรงแถวเส้นค่าเฉลี่ยสีน้ำตาลกันนะครับ อยู่ที่ประมาณแถว10 13 2 นะครับถ้าต่ำกว่าใช้เป็นจุด cut loss ครับผม ก็จะเป็น3ตัวนะครับที่ แนะนำนะครับ
ครับผม โอเคครับครบถ้วนนะครับใน ส่วนของหุ้นแนะนำนะครับก็สัปดาห์ใหม่นี้นะครับพี่หยองก็แนะนำซื้อนะครับ3ตัวก็คือทางด้านของตัว HANA นะครับ RCL แล้วก็ LH Hotel นั่นเองนะครับก็ ลองหาทางด้านของตัวหุ้นนะครับที่ดูแล้วอาจจะยังขึ้นน้อยนะครับกว่าหุ้นอื่นๆนะครับแล้วก็ลองไปหาหุ้นไซส์กลางนะครับแล้วก็หุ้นที่เกี่ยวข้องกับพวก กอง REIT อะไรพวกนี้ด้วยนะครับที่เรียกได้ว่ายิวยังถือว่าน่าสนใจอยู่นั่นเองนะครับก็เป็นการผสมผสานกันไปนะครับในภาวะที่ตลาดเองนั้นอาจจะดู upside เองดูค่อนข้างจะจำกัดอยู่นะครับผมซึ่งทางด้านของสามหุ้นนี้นะครับก็ พี่หยองได้มีการวิเคราะห์ทางด้านของจุดเข้าซื้อนะครับเป้าขายทำกำไรนะแล้วก็ทางด้านของจุด cut loss แล้วเรียบร้อยนะครับถ้าหากว่าฟังไม่ทันกันยังไงนะครับก็ย้อนกลับไปฟังกันได้นะครับหรือว่าถ้าจะง่ายๆเลยก็คือเข้าซื้อนะครับที่ราคาเปิดของวันจันทร์นะครับแล้วก็ไปขายที่ราคาปิดนะครับของวันพฤหัสนะครับแต่ว่าถ้าในระหว่างทางนะครับเกิดมีกำไรกันขึ้นมานะครับพอจะกำไรแล้วก็สามารถที่จะขายก่อนนะครับเพื่อที่จะล็อกกำไรกันเอาไว้ ก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าว่าราคานั้นเกิดผิดทางนะครับเกิดมีการปรับตัวลงมายังไงก็ต้องมีจุด cut loss กันเอาไว้ด้วยนั่นเองนะครับผมเอาละฮะทั้งหมดนี้ก็คือรายการ Bull or Bear next week ประจำสัปดาห์นี้นะครับก็มาพบกับเราสองคนได้ใหม่นะครับเป็นประจำทุกวันอาทิตย์นะครับเวลา 9 โมงเช้าทาง YouTube ของ innovestx นะครับสัปดาห์นี้ก็มีการประมาณเท่านี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่หยองด้วยนะครับสวัสดีครับพี่หยองคร
คัรับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
บ